ครับสิบเก้ากันยานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพของเราได้ รับ อนุมัติครับพิจารณาจากองค์การยูเนสโกนะครับ ให้เป็นเมืองมรดกโลกเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ การแสดงชุดของระบำศรีเทพของกรมศิลปากรจึงเกิดขึ้น เพื่อต้อนรับเมืองมรดกโลกนะครับคือเมืองศรีเทพนะครับ ของเราไม่ว่าจะเป็นการละเล่น นางควายการละเล่นนางสุ่มนะครับระบำนางควายระบำนางสุ่ม แถมด้วยระบำศรีเทพที่มาจากดงขุยวิทยาคมนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับซึ่งเป็นการ นะครับ ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับ ทั้งคนดูคนชม คนแสดงเนาะ ถ้าเราไม่เริ่มก่อนก็จะไม่มีก้าวต่อไปนะครับเราจะได้มาช่วยกันต่อยอดให้ลูกหลานเรานะครับการ